สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศสวนมันคือเก่าคือเดิมนะจ้าพี่น้อง กำลังแกะหน่อไม้สิแกะอยู่พี่น้องหน่อไม้ก็หน่อไม้สดเด้อจ้า สบายดีเพิ่นบ่มีเสียง
สบายดีพี่น้อง
กายเพิ่นได้ยินเสียงนำแต่ว่าเพิ่นจะเป็นตะเพง
สบายดีไหมลูก
เอาดูเอาเสียงนำดู เผื่อมีผู้บ่าวมักบ่จัก ไปดอกกระแกะหน่อไม้สิแกะค่ะหน่อไม้กับหน่อไม้สดหามาบางเช้านี่นะ นางแตงหามาน้องสไปปัญหามาเพิ่นย่างมาเพิ่นก็เลยหลอกหามา มาแกะอยู่หัวอยู่สวนให้ได้เลยจ้ะ มีผักกระแยงบ่บ่ หน่อไม้สดเด้อจ้าพี่น้องบ้านนางนั่นยามแลงก็ได้กินหน่อไม้สดคือเก่าเด้อจ้าว่า กอหน่อไม้บ่อึดแล้วก็ดินมันสุ่มแคมของแคมถา สหน่อไม้สดๆไปหาบางเช้าเด้อพี่น้อง หาแล้วก็มาสวนตอนนี้กะลำมันเฮาก็มัดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สั้นไว้แต่บ่ทันได้ขนไปเก็บดอกขนสิขนไปเก็บอีกหน้าทงหนึ่งอีกบ่อนหนึ่งบ่อนที่ผู้แหละ อีกสวนหนึ่งที่บ่อนเฮาสิปลูกปีหน้าพุ่นละ เพราะว่าไว้แถวนี้มันสิเสียนะพี่น้องเอ้ยเพราะมีคนอยู่เฝ้า ฮอดสวนนี่ก็ปีหน้าว่าสิบ่ปลูกมัน สิเอา เอาแบบว่า ผลไม้มาลง
ฝากกดไลค์กดแชร์
ว้าหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้สดๆนะจ๊ะแกงก็อร่อยจ้ะ
กินอะไรกินมะคันมันหมาดปากเนาะ
หน่อใหญ่เอลิน
มายำแรงเลยนะสบายดีจ้ะ
หน่อไม้ยามแลง จะนอนไปหาหน่อไม้บงหน่อไม้ไหลก็ออกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยยามแลงก็ได้
เริ่มหินค่ะ
มันสุ่ม
คลายแล้วเวลามันนาน
วันนี้ก็สิเสนอแกงหน่อไม้กลางป่ากลางเขาแล้วจ้ะพี่น้องกลางสวนบรรยากาศก็ดีดีลมพัดโบก ลมพัดแห้งขนาดพี่น้องว่ามันติด มันริมแม่น้ำโขงหั่นนะ และอีกอย่างช่วงนี้มันลมพร้อม
นิดน้อยไม่เอามาวานไปใส่
หน่อไม้บงเขาไปใส่หน่อไม้บงในนานะเขาไปหานะพอได้แกง
ได้
หน่อไม้บงจะไปเอาโกใดมันพอได้แกง
พี่น้องจ้ากำลังต้มหน่อไม้อยู่จ้าพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศ ก็ต้มบอนเก่าบอนเดิมแล้วพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้าก็สิใส่ดีนะมันยังมีเคียง
เชียง
มีเคียงมาใส่นะจ๊ะ ต้มเสร็จแล้วก็จะแกง
มันกันทีนอยู่รูมหุ่นบุรุษแล้ว
พี่ดอกจ้าทางนี้กะทางนั้นต้มหน่อไม้ทางนี้ก็ตำข้าวเบื่อจ้า ตำข้าวเบื่อใส่บักพริก บักพริกก็เก็บมาสดๆใหม่ๆแหละพี่น้อง เก็บมาจากต้นเหี่ยวแห้งอันนั้นแหละไปตักน้ำขึ้นมาหดมันเนาะ
หมากงามเสย
จะว่างามมาจากตักน้ำขึ้นมาหดมันนะคืนนะ
งามเนาะ
สะออมแอมกำลังตำ
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเบื่อพี่น้องจ๋า พี่น้องกำลังสิลงมือแกงเลยค่ะสาวออมแอมเป็นคนแกงนะคะ เอากระสิใส่เห็ดถุง
เฮ็ดพี่เนาะ
โอ้ย
เฮ็ดปวกก็เอาได้มันแข็ง พี่มาทั้งพี่ วัน
น้ำหน่อยแทะ กำลังสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดจะพี่น้องแต่เสียดาย เห็ดปวกมันแข็งพวดเนาะมันออกมาไม่ได้
น้ำยานาง
แม่มึงว่าไปเอาขนมมานะจะเต็มกระปุก
<laughs> คอยว่าพวกนี้อมหาบ่เห็น ของคอยว่าหาเบิ่งในหันแล้ว
มันก็ทำจนเบิดถุง
ว้าวว้าวจำได้ปะ
พอละ ป้ามาแต่เช้ายังบ่ละลายบ่เบิดอยู่
อืม
นี่แหละพี่น้องแกงน้ำมันสดๆกลางป่ากลางเขานะคะ
พ่อเอาไปอ่ะน้ำยานาง
โคกกับแม่ติดตามไป
ตีป้องกันก็ได้อีกแส
ปลาแดกใส่แกงหน่อไม้พี่น้องปลาแดกเฮา สิแซ่บแล้วปลาแดกตวง หนาวหลายปากกระแตกว่าพอเป็นรอดในพ่อบ่
เอายังตองมาอ่ะ
เอามือบ่ต้องตองหนีเจ็กสีลงนะลูกหัวลงนะ
ค่อยตักเอา
ธรรมชาตินะพี่น้อง
ก็จะใส่ปลาแหลกลงไปนะคะใส่ปลาแหลกลงไป
ปลาแดกกับมันยาตอง
โนมีนอนเป็นอย่างเดียว คอยตักเอา
ลืมเอาแนวตรงออกมา
ก็ตามด้วยผงนัวนะคะ
ใส่ร้ายใส่ร้ายใส่น้อยใส่น้อย
<laughs> ผงนัวพี่น้อง
เด้ออันนั้นผักขะแยง
ใส่อีกเนาะ ใช้น้ำตาลผมเหรอ
ใส่จักหน่อย
น้ำตาล
สูตรจะต้องใส่น้ำตาลนะคะ
พอบ่
พอพอพอ โอเคจ้าพี่น้อง
กินเถื่อเดียวแซ่บเลย
ทางนี้ก็สิตำส้มตำนะจ๊ะพี่น้องมีทั้งแกงหน่อไม้ทั้งตำส้มตำจ้ะ ใส่เม็ดผักเกษตรเก็บมาตามขอบสุ ช่วยบอกได้ไหมพี่น้องเม็ดผักกระถิน แต่ไม่ได้ตำมังหุงหรอกพี่น้องตำข้าวปุ้นเมื่อวานแหละข้าวปุ้นแข็งอำมาลามาให้อะไร นางซื้อข้าวปุ้นมาให้หาโลเมื่อวานนี้
มันดูประเดปู
คนสามนะมาเทจั่วลงกินในได้ปะ มันจังมืดประเดียวนะไม่ได้มืดนะ
เปิด ตำข้าวปุ้นแข็งพี่น้องเอ้ย ของแซ่บ ใส่มะกอก
ไปยั่ว
กินมากินมากินข้าวด้วยจ้ะพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่
สบายป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีจ้ะ
สบายดีเจ้า
มาพี่น้องมากินข้าวกับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องจะกินอยู่ป่าอยู่เขาอยู่สวนมันเท่านี้แหละ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
แกงหน่อไม้สดๆใส่เห็ด ตำข้าวปุ้น อันนั้นคือมกหนูเมื่อวานนี่
ดับ
มกหนูหนูได้เมื่อวานนี่กระแบ่งไปให้เฒ่าแม่เครื่องนึง
น้ำมันปลาตะกอ
เพิ่นมากินหนูแม่อำมาลา มากินอาหารป่าพ่อเฒ่า ระเบิดแล้วไอหลี
มาไหมจ้ามาพี่มาพี่ มาพี่
เขาระเบิดได้ลานเองเลย
โอ้ยบุญเหรอ
มันดังแฮง
อืม
ตกใจ ให้มือน้ำมัน
เอาแล้วจะว่า
มาเด้อขวัญเอ้ยเขาประกาศบอกแล้วเขาสิระเบิดหิน
ขับ
จะมุ่งแลแตง
ขับขี่รถเนี่ยยันล้มทั้งรถ
เขาเจ้าสร้างสะพานอยู่พี่น้องสร้างสะพานแล้วก็เจ้าระเบิดหินนะนะ
ที่ระบบนะอาจารย์ตามมาพี่ไว้
บอนสร้างสะพานนะ ไกลจากสวนเขาประมาณ
บ่ห่มมาให้เฮาบอก
กิโลเมตร
เออก็จะพลทั้งยอด เออบอกกินกำลังเลย
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัดจ้า
อาแต่อีนี่จะตื่นอีนี่จะตื่น
เมื่อกี้เพิ่นระเบิดหินพี่น้อง ไกลจากสวนเขาพอสมควรอยู่ดอก
บ่มจ้าตัวนี้ละ
เพิ่นประกาศบอกก่อนนี่
บักตัวจะตื่นยาก
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันยามเที่ยงเลยละจ้าไม่ได้เอาขากล้องมานำมื้อนี้
ลูกยังไงนะไข่บอก ติไข่ให้ลูกจ้า
ใช่
ใส่มีไข่สุกบะ
นั่น
ไข่ทุก
ซ้ำตำมะขุง
อืมนั่นน่ะ เอาลงมากินได้ไหม
พี่น้อง กินไต่กกไม้ใหญ่เลยจ้าเด็กก็สิเป็นกกมะเกลือกกไม้ใหญ่พี่น้องบรรยากาศ
ลงลายเบิร์ดเลยบอก แกะ
อันนี้ก็สิเป็น ลานที่เขานั่งเล่นอันนี้ก็ข้างล่างก็สิเป็นแม่น้ำโขงจ้าแต่บ่ทันได้แปลนดอกพี่น้อง
แกะแกะ
เดี๋ยวมาแฮป เราจะแกะเอง
มามามากินข้าว
เออ แซ่บน้ำเผ็ดได้
อีอี
ไป <laughs>
ฝ่าลูกฝ่า
พี่น้องมาเด้อมากินข้าว ข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนได้แหละพี่น้อง
สบายดีปะลุงนะ
กินกันซ้ำนี่แหละ บ่าวปีซ่าก็บ่อยู่เพิ่นไปไหลมองตั้งแต่พักเที่ยงแล้วพี่น้องจะว่าได้ปลาจะว่าปลาขึ้นมาจากเดือพระราชสิไปไหลนำอยู่ จะว่าปลาขึ้นมาจากช่วงนี้มีแต่ปลาใหญ่ขึ้นพี่น้อง ปลาขึ้นมันขึ้นเป็นยาม ขึ้นก็ขึ้นเบิดมือเขาก็ไหลเบิดมือนะบางคนได้มือละเป็นพันสองพันไปพี่น้อง
กินดีๆกินดี
ว่าได้หลายโตกะตัวหนึ่งมันก็สองสามโลเดี๋ยวนี้ก็โลละร้อยก็ได้ มือหนึ่งก็ได้หลายคนได้หลายก็หลายพี่น้อง คนบ้านคลองก็อาศัยอยู่อาศัยกินแบบ อันนี้แหละจ้าพี่น้องจ๋า
มักมานู่นนี่กัน
อืม ตำก็ยังบ่แตกเนาะขอบคุณจ้ะ
มันแข็งเลยมันเป็นก้อนเป็นก้อนขนาดแช่น้ำด้วยนะ พี่น้องกันสัตว์กันสิได้ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก็ได้จ้าพี่น้องจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สบายดีจ้าสบายดีจ้า
สบายดีป่าลุง
สบายดีจ้ะ
ป้าลุง
เออ
เก่ง
ได้แต่ปะลุง